สวัสดีครับท่านผู้ชม ลูกศิษย์หลวงปู่สวงพระโพธิสัตว์ทุกๆท่าน ต่อจากตอนที่แล้ว ผู้ที่มาเข้าประทับทรง รายที่สอง เป็นองค์ครูบางบทหญิง คือยายเขาแหลม ได้มาเข้าประทับทรง แล้วร่ายรำ ต่อจากนั้นก็ได้ตรวจดูใบพลูเสี่ยงทาย แล้วบอกกล่าวเล่าเรื่องราว ว่าเห็นดวงขวัญ ดวงแก้ว ดวงจิตของคนป่วย ยังคงอยู่ตรงสถานที่เกิดเหตุเจ็บป่วย นอกจากนี้ท่านยังบอกอีกว่า การที่พวกเธอ ซึ่งหมายถึงผมและคณะลูกศิษย์หลวงปู่สวง ตระเวนเดินทางไปทำภารกิจหลวงปู่สวงช่วยพระนางผมหอม หลายครั้งเมื่อสองสามปีก่อนนั้น ก็ได้ผลอยู่นะ มีส่วนทำให้คนป่วยยังมีชีวิตอยู่ แล้วท่านก็ออกจากร่างไป ในคลิปนี้ท่านผู้ชมมาคอยดูว่าจะมีองค์ครูท่านใด ชื่ออะไร และมาจากไหนมาเข้าประทับทรงเป็นรายที่สาม ขอเชิญทุกท่านรับชมไปพร้อมๆกันนะครับ เมื่อดนตรีบรรเลงขับกล่อมเรียกอัญเชิญองค์ดวงวิญญาณบางบท ร่างทรงก็จะหมุนขันครูที่ด้านในมีข้าวสาร มีกรวยใบตองใส่ดอกไม้ห้าอัน และมีเทียนที่จุดอยู่สองเล่ม สักครู่ก็มีองค์ลงประทับร่าง เป็นรายที่สามหลังจากองค์ที่มาลงประทับกับเทียนที่มีเปลวไฟติดอยู่ครบสามครั้งแล้ว ผมก็เข้าไปเอาพานที่มีหมากพลูบุหรี่และมีด้ายและเหล้าขาว ต่อจากนั้นผมก็เอาด้ายที่อยู่ในพานผูกข้อมือเพื่อเป็นการต้อนรับองค์ที่ลงประทับทรงมา ผมก็สอบถามว่าท่านเป็นใคร ท่านก็บอกว่าท่านเป็นปู่อยู่ที่ต้นโพกระโทก ซึ่งหมายความว่าเป็นเทพารักษ์หรือว่ารุกขเทวดาที่ต้นโพนั่นเอง
ซีน
อะไรบ้าง ก่อนจะเจรจาต้อง ต้นโพกระโทก
คำว่ากระโทกก็หมายถึงชื่อเก่าของอำเภอโชคชัย
เออไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ต้นโพตรงนี้ไม่ใช่
จังหวัดนครราชสีมานั่นแหละครับ
นี่นี่ต้นโพวัดต้นโพหลังบ้านเนี่ย
เออต้นโพหลังตะวันออกบ้านหรือว่าต้นโพวัด
ไม่ได้อยู่ที่วัด
อ๋อ
อยู่กับอีน้อย
น้อยไหนน้อยน้อยนี่
เวียนน้อย
ไหนน้อยเอียง
โอ้
ฮะ
ก็น้อยเอียงนี่แหละ
ไหนมาน้อยเอียงมา
ไม่รู้จักแม่
นี่นี่ต้นโพหลังบ้านเนี่ยต้นโพโบราณ อยู่อยู่มุมจะที่เขา
ทำไมรู้จักชื่อแม่เหรอ
อืม
หืม ทำไม
อารับขวัญรับรับรับ
สอบถามไปมาก็ได้ความว่าเป็นต้นโพใหญ่เก่าแก่อยู่ตะวันออกบ้านแม่ยายผม
พี่นาง
ปู่ต้นโพถามหาคนชื่อน้อยหรืออีกชื่อหนึ่ง คือยายน้อยเอียง
มาแค่นี้ก็ได้รู้จักกัน
แก้ตำพริกแกง และห่อข้าวต้มขาย พอปู่ต้นโพ ถามหาคนชื่อน้อยเอียงแบบนี้ก็ทำให้ ผู้คนถึงกับตะลึงและสงสัย รู้ชื่อและอาชีพสิ่งที่ ทำได้อย่างไรกัน ทั้งๆที่ร่างทรงก็เป็นคนสุรินทร์ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน และอยู่ห่างกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล
ไม่มี
แล้วก็เพิ่งจะมาบ้านนี้เป็นครั้งแรก
มีแต่ข้าวต้ม
มาถึงตอน เก้าโมงเช้า คณะร่างทรงมาถึงก็จัดเตรียมทำพิธีเลย ไม่ได้เดินไปพูดคุยกับคนในบริเวณนี้เลยสักนิด ครับนี่คือเรื่องแปลกเหลือเชื่อ เป็นอภินิหารที่เกิดขึ้นในเวลา เข้าประทับทรง เมื่อพูดทักทายบอกให้รู้ว่าท่านเป็นใครแล้ว ปู่ต้นโพ ท่านก็ ลุกขึ้นร่ายรำอย่างสนุกสนาน คงจะเป็นเวลาเนิ่นนาน หลายร้อยปีแล้วที่ท่าน ไม่เคยได้สนุกสนานเช่นนี้ ครับนี่คือต้นโพที่ปู่ต้นโพไปเข้าประทับ ร่างทรงนะฮะ อยู่ทางทิศตะวันออกบ้านผม ส่วนบ้านผมก็จะอยู่ทางทิศตะวันตกของต้นโพนะฮะ อยู่ฝั่งนี้นะฮะ เพราะว่าบริเวณนี้เคยเป็นวัดโบราณ เป็นสถานที่โบราณ มีอายุนานนับพันปี โดยเฉพาะตรงต้นโพ เคยมีโบสถ์เก่าแก่ ปัจจุบันได้ล่มสลายไปนานแล้ว แต่ก็ยังมีสระน้ำขนาดใหญ่และลึกยังคงอยู่ให้เห็น ที่บริเวณนี้มีคนพบพระเทวรูปและวัตถุโบราณในบริเวณนี้หลายชิ้น ชิ้นที่สำคัญมากที่สุดก็คือองค์หลวงพ่อใหญ่ ซึ่งถูกนำมาเป็นพระประธานตั้งประดิษฐานอยู่ในโบสถ์วัดนอกมาจนถึงปัจจุบัน องค์หลวงพ่อใหญ่ก็พบจากตรงบริเวณต้นโพต้นนี้เช่นกัน มีการนำออกมาร่วมขบวนแห่เทียนพรรษาของวัดนอกทุกปี เมื่อปู่ต้นโพท่านร่ายรำจนเป็นที่พอใจแล้ว ท่านก็นั่งลงบอกว่าอยากกินเครื่องเซ่นไหว้ แล้วท่านก็ถามว่าจัดแต่งทำพิธีครั้งนี้ด้วยเหตุใด ผมจึงตอบท่านไปว่าจัดแต่งพิธีเข้าประทับทรง เพื่อหาทางช่วยรักษาคนป่วยตามที่หลวงปู่สวงเข้าฝันบอกมา
ไอ้ฉันนี่แหละก็ต้องไปเจรจาเนาะ
ครับจะต้องแบบนั้นเลยอ๋อนี่เลยอันนี้เจนา
ก็ต้องคุยสังวานก่อนเลยจะเดินทาง
เอาเอา
จะได้เชิญจะได้ชวนเพื่อนฝูงมาคนไหนที่อยากมา
อ่าเออเนี่ย
คนไหนที่อยากมาช่วย
เออมาเลยเนี่ยเออเนี่ย
แขนช่วยขาก็มาเนาะวันนี้เขาเลี้ยงแล้ว
ครับครับนี่แหละเนี่ย
เราช่วยกันหน่อยค่ะ
อ่าเนี่ย
ช่วยกันหน่อยค่ะ
พอเราได้ช่วยมาตั้งแต่ต้นแล้วก็
มาครึ่งทางแล้วค่ะ
ช่วยให้จบ
จะจบทาง
โอ
ปลาย้ทางวันนี้
อ่าไปทาสาธุ
สาธุสาธุค่ะสาธุ
ตี ตี
เออ
สาธุค่ะ
ตีตี
ปลายทางวันนี้ตอนเย็น
ค่าค่าเป็นค่าน้ำมันค่าน้ำมัน
แล้วเขาต้มหมูให้เอียงเนาะ
โอ้
มามาให้เองเลยเข้ามานี่เลยเข้ามาเลย
นั่นนะ
ให้ให้
เออมาเลยมาเลยมาเลย
ให้ท่านมาแบบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้
อ่าอ่า
อืมช่วย
ค่ะ
อ่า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 
ผม ผมไม่
เอามาให้เนี่ยเลยมามานี่นี่ช่องนี้นะช่องนี้เลยเนี่ยนะ
เนาะ
เนาะ
เออเขาอยากจะช่วยค่าน้ำมัน
ได้เป็นค่าค่าน้ำมัน
นี่ เออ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 เดี๋ยวผูกแขนด้วยเลยนี่อ่ะอ่ะอ่ะยก
ช่วยน้ำมันยังไงแต่ฉันยังไม่เดินทาง
ก็ต้อง
กำลังจะกินอยู่
รองท้องก่อนเนาะ
ค่ะโอ้
ช่วยไว้ก่อนเออ
ยังยังไม่ให้กลับค่ะ
เป็นค่าน้ำมันเนาะ
เออค่าน้ำมัน
ยังไม่ให้กลับเก็บค่าน้ำมันไว้ก่อน
เออ เออเออมัดไว้ก่อนเออ
ชิ้นไหนเอาตรงไหนค่ะเล็งเลยค่ะ
อันไหนดีๆก็ได้ช่วยกันเนาะ
เออ เนาะ
อ่ะเป็นมาแอมมาเจอ
เจ้าเลยมัดยายมัดไม่ได้เนาะเจ้า
อ่าประเมินใกล้ครับครับคือเยอะเป็นประเมิน อืม
ต้นโพ
โอ้ได้เงินซื้อเป็กแล้วทีนี้
วันนี้นะขวดใหญ่ด้วยนะ
ไม่ เออ
ขวดใหญ่
ขวดใหญ่เลย เออเออ
ราคาขวดใหญ่นะ
กินสบายกินอิ่มนอนหลับสบาย ก็ไม่ได้รวยแต่ว่าก็รวยน้ำใจ ไอเด็กน้อยเด็กแดงมันยังจะเลี้ยงได้ ดีนะ มันรู้ภาษา
เอาแสดงที่เส้นไหว้นี่ก็ได้มากินด้วย
ก็กินสินะ
อ๋อ
ก็ซอยตัน
เมื่อกี้ได้ค่าเหล้าใช่ไหมอ่ะอันนี้ให้ให้ให้ไปซื้อไก่
ในในใน
อันนี้ให้ไปซื้อไก่เนาะ
มวนมวนมัด
ให้หลวงปู่ไปซื้อไก่นะ ไม่ต้องเดินนะหลวงปู่ตลาดอยู่ตรงนี้
ซื้อแต่เราซื้อแต่ไก่เดี๋ยวก็ เมาอิ่มก็ไม่ได้ไปถึงงานถึงการนะ
เจ้าเอ็มใช่ไหม
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวจะมาลงไปไปไม่ถึงนู้น
ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ให้เสร็จงานก่อนแล้วไปซื้อไม่ได้เหรอ
ได้
เนาะ
เอาไปไปไปก่อน
แล้วเสร็จงานแล้วนะเดี๋ยวจะมา
เดี๋ยวนะเธอจะบอกอย่างนี้ ไอ้เจ้านี่นะมา
มาเกือบไม่ทันนิ่ม
ดู เหมือนคนบ้า
ใช่ใช่
มันก็บ้า
เออ
เออมันก็บ้าแต่ว่าเพื่อนฝูงมันนี่มีแต่สุดยอด
เออ
ไอ้คนที่จุดสูงมันมาเป็นลูกน้องไอ้คนบ้า
เออใช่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 
ไอ้จันก็อิ่มกับเขา เดี๋ยวเขาก็มีนั่นเดี๋ยวเขาก็จัดนี่เดี๋ยวก็เดินทางไกลทางไกลไอ้ฉันก็ไปด้วย
อ๋อไปด้วย
ก็ก็ไม่ไปยังไง ก็ต้องไปด้วยไปปกปักรักษา
อ๋อ
มันดื้อนะ
มันดื้อสิไม่ดื้อไม่ได้แล้วมันแข็งกระด้าง
เออใช่
คำไหนคำนั้น
ใช่ใช่มันเถียงอยู่เรื่อยเลย
เออแล้วก็เธออ่อนทำไมก็เธอยังกลับคืน
ไว้ไว้เสร็จงานปู่ค่อยไปซื้อไก่ซื้อเหล้านะแล้วเดี๋ยวจะเอามาถ้าเสร็จงานนะปู่นะจะเอามาให้ชุดใหญ่ ขอให้ได้นะนะปู่นะ ให้ท่านมาให้สมบูรณ์สักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็
ไอ้ฉันก็ต้องไป เจรจา
ใช่เจรจาแล้ว
ก็ต้องพึ่งกัน
ได้ได้เขาเขาจะเอาอะไรมาบอก
อ้าว พึ่งซึ่งกันและกัน
ใช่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  ใช่
หลังจากปู่ต้นโพได้พูดคุยทักทาย บอกเล่า และได้กินเครื่องเซ่นไหว้แล้ว ท่านก็ส่งสัญญาณให้คณะดนตรี เล่นบรรเลงเพลงส่งองค์ที่มาเข้าประทับกลับออกไปคืน ในช่วงท้ายตรงนี้ก็จะมีธรรมเนียม องค์ที่มาลงมาประทับทรงก่อนจะกลับ จะแผ่พลังจิต หยิบเมล็ดข้าวสารมาใส่ในขันดวงแก้ว เป็นการอวยพรเรียกขวัญดวงจิตของคนป่วยที่อยู่แห่งหนตำบลไหน ก็ให้กลับมาคืนสู่ร่างเจ้าของ โดยมีคณะเราประคองขันรับดวงแก้วดวงจิตคนป่วยเอาไว้ ท่านผู้ชมที่ได้ชมคลิปชุดนี้ก็จะทำให้รู้ว่า ในยุคปัจจุบันแม้โลกจะพัฒนาไปไกลแล้ว แต่เรื่องจิตวิญญาณและเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังคงมีอยู่ ยังพอมีช่องทางติดต่อสื่อสารพูดคุยกับวิญญาณได้ โดยผ่านการเข้าประทับร่างทรง ขอเชิญท่านผู้ชมติดตามรับชมพิธีการเข้าประทับทรงครั้งนี้ในตอนต่อไป จะมีองค์ไหนมาจากที่แห่งใดมาเข้าประทับทรงเป็นรายที่สี่ แล้วท่านจะพูดอะไรบ้าง ติดตามรับชมในคลิปหน้าตอนต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับทุกท่าน